เรื่องรามเกียรติ์เนี่ยเป็นเรื่องของอสูรแล้วก็ วานรซึ่งเป็นบริวารของพระรามหรือพระนารายณ์อวตารมา เทพเจ้าพระองค์นี้เนี่ยอวตารลงมาก็เพื่อที่จะมาปราบยุคเข็น สร้างสันติสุขให้กับโลก อุปมาเหมือนกับว่า พระมหากษัตริย์ไทยเนี่ย ก็เปรียบเสมือนสมมุติเทพอยู่แล้ว สมมุติเทพที่ว่าเนี่ยก็คือเป็นเหมือนกับองค์ พระนารายณ์ที่อวตารลงมาปราบยุคเข็น ถึงได้ตั้ง ราชวงศ์ว่าราชวงศ์จักรี เพราะจักรกับกรีนี่ก็เป็นอาวุธของพระนารายณ์อยู่แล้ว พระนารายณ์ให้นนทุกเนี่ยไปเกิดเป็นทศกัณฐ์มีฤทธิ์มีอำนาจ สิบหน้ายี่สิบกรสามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ดำดินอะไรได้หมดมีอาวุธครบหมดเลยแต่ตัวเองจะไปอวตารเป็นมนุษย์เดินดิน ไม่มีฤทธิ์มีอำนาจอะไรมีแค่ศร ก็เลย มีพวกเทพบริวารต่างๆเนี่ยทูลอาสาเพื่อที่จะมาเป็น บริวารของพระราม สิ่งเหล่านี้มันเกิดมาคู่กับคนไทยอ่ะเกิดมาจากความเชื่อวิถีชีวิตบางอย่างเนี่ยถึงแม้ว่าเราไปรับอารยธรรมเข้ามามันก็รับมาเข้ามาแค่กระพีก ปลีก เปลือกเท่านั้นเองแต่ส่วนที่มาเราเห็นเนี่ยเราได้มาจากความเป็นคนไทยของเรานี่แหละ สร้างคิดแล้วก็สร้างแล้วก็ทำมาจนมามาเป็นตกเป็นมรดกให้กับลูกหลานเนี่ย
คำนับครูเนี่ยเด็กยังใฝ่ใจก่อนจะแสดงก่อนจะเล่นอะไรก็จะนึกถึงครูบาอาจารย์ ที่นี่อย่างเมื่อเช้าที่ว่ามีคำนับครูเนี่ยมันมันก็ยังเป็นสิ่งที่เราพยายามปฏิบัติอยู่ นะฮะ เพราะถือว่าจะเล่นเรื่องอะไรใหญ่ๆสักทีหนึ่งหรือว่า จะต่อเพลงอะไรที่เราถือว่าเพลงศักดิ์สิทธิ์พวกเพลงหน้าพาทย์ต่างเราก็ต้องมีการไหว้ครูอย่างย่อยอย่างเงี้ย
อันหนึ่งข้าจะไหว้ พระอิศวร พระนารายณ์ เทพ และเทวดาทั้งหลาย ทั้งบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ ที่ท่านได้สั่งสอนมา ขอคุณครูจงรักษา ให้ข้าพเจ้าอยู่เย็นเป็นสุข
ผม ได้รับเกียรติเป็นผู้จัดทำบทโขนเรื่องรามเกียรติ์ชุดพ่อของแผ่นดิน ต้องนำ พระราชกรณียกิจของในหลวงที่มีต่อประเทศน่ะ เป็นสื่อมาผสมกับเรื่องรามเกียรติ์
ไม่พร้อม ไอ้นี่ตัวเดียว ไปเร็วกว่าเขา ทำไม
งานโขนเฉลิมพระเกียรติเนี่ยก็ก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นฟอร์มเป็นงานที่เป็นฟอร์มยักษ์เลยของสถาบัน ก็เราก็ไม่รู้ว่าจะเลือกใครแหละครับแต่แต่เพราะว่าครูเขาเลือกเราเสร็จอย่างเงี้ยก็ความรู้สึกว่าดีใจความรู้สึกว่า ต้องทำให้เต็มที่
โขนเป็นเรื่องที่ว่าในเรื่องของเทพเจ้า ตัวโดยเฉพาะตัวพระ ความเป็นเทพเจ้าจะสื่อมาเป็นท่ารำเนี่ยบุคลิก การเคลื่อนไหวต่างๆของตัวละครเนี่ย อะไรที่จะสื่อให้ถึงความเป็นเทพเจ้า พระรามเนี่ยมีความเป็นเทพเจ้าครึ่งหนึ่งเป็นกษัตริย์นักรบ ต้องแฝง ความขลังความศักดิ์สิทธิ์ของของตัวละครนะเพราะนั้นความนิ่งของท่า ความสง่า บุคลิกที่สุขุมของโขนเพราะนั้นโขนถึงจะ ไม่มีการแสดงออกสีหน้าทางอารมณ์มากจะยิ้มก็ต้องละไมอยู่ในหน้า สิ่งนี้เราจะบอกให้เด็กให้เขาเห็นว่ามาจากไหนมาจากครูบาอาจารย์เราทั้งนั้นเลยจากครูของครูของครูเนี่ยท่านถ่ายทอดต่อกันมา
ตอนนี้เราโฟกัสที่บทละครของเรา เราคิดว่าเราเป็นพระรามนะเราจะต้องเล่นให้มันน่าเชื่อถือว่าเราเป็น เจ้าเมืองเป็นแม่ทัพเป็นพระมหากษัตริย์นะ พระรามเนี่ยพิพากษาคดีระหว่างนิลพัฒน์กับหนุมานที่ทะเลาะกัน เราต้องมีความภูมิฐานในการตัดสินคดีนั้นๆ ยากกว่าครับเพราะว่าท่าจะแปลกขึ้นจะไม่เคยเจอบางท่า ดุดุดันขึ้น รู้สึกตื่นเต้นและก็ดีใจครั้งนี้ยิ่งใหญ่ด้วยเรื่องที่ในหลวงท่านครบ เจ็ดรอบ มันคงเป็นโขนที่ยิ่งใหญ่มาก ตั้งแต่อยู่มาจะสิบปีครับผมไม่เคยเห็นโบสถ์ถูกเนรมิตเป็นฉากได้ขนาดนี้ผมว่านี่เป็นครั้งแรก และยิ่งเป็นงานเฉลิมพระเกียรติและแสดงตรงนี้ ฉากข้างหลังเป็นโบสถ์บวรสถานสุทธาวาสของเรานี้ที่เราเรียนอยู่ทุกคนก็จะตื่นเต้นอยากที่จะแสดงอยู่แล้ว นักแสดงเยอะขึ้นซ้อมหนักขึ้น ตัดทุกอย่างมีงานเรื่องอะไรตัดทุกอย่างเพื่อจะมา อยู่ที่งานนี้
งานโขนเฉลิมพระเกียรติเนี่ยต้องทำให้เต็มที่ก็อยากทำอะไรเพื่อเป็นการถวายพระพรแก่ท่านด้วยครับเป็นการทำเพื่อในหลวงของพวกเรา
พระองค์ท่านเหน็ดเหนื่อยทั้งพระสติปัญญา ทั้ง พระวรกาย กำลังทุกอย่าง เสด็จไปทุกที่เพื่ออะไร เพื่อประเทศชาตินะ ในเรื่องรามเกียรติ์นี้สะท้อนให้ถึงพระองค์ท่านที่ประสบปัญหาอะไรต่างๆแต่ปัญหานั้น จะสำเร็จลุล่วงได้ดีด้วยความปรองดองกัน พระรามจะ มองพิพากษาระหว่างลิงสองตัวลิงขาวลิงดำเนี่ยนี่ฮะสีสองสีที่ที่มีความขัดแย้งกันนะพระองค์เป็นผู้ตัดสินปัญหาตัดสินปัญหาให้ ตัดสินปัญหาให้แล้วก็เกิดความสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
ทรงนิ่งนึกตรึกไตรในฤดี ว่าหนุมานและนิลพัทสองกระบี่เป็นยอดทหาร แม้นจะเปรียบนั้นก็ปานพระหัตถ์เบื้องซ้ายขวา นิลพัทเรื่องศักดาแต่ปัญญาค่อนข้างจะบางเบา ส่วนหนุมานนั้นเหล่า แสนปราดเปรื่องเรื่องทั้งปัญญา เสียนิลพัทไป ได้หนุมานมา น่าจะเหมือนเช่นสองหัก
พระองค์ท่าน มี พระเนตรพระกันกว้างไกลหรือยาวไกลมากท่านมองการไกลเลยฮะ
เจ้าจงกลับไปธานีคุมพหล ขนพฤกษา กำหนดให้ได้มา เดือนละครั้ง แล้วจงตั้งใจ ระไวระวัง สองธานี แม้นช้าไปจะวายชีวีด้วยอาญา บัดนี้โอดแล้วทยอย
พระกษัตริย์ก็ต้องใช้ พระวินิจฉัยที่ถูกต้องว่าควรที่จะอะไรเพื่อที่จะให้ภารกิจภารกิจหนึ่งเนี่ยสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
เจ้าจงคุมพลไกร ไปทิ้งถมสมุทรา แม้นไม่เสร็จในสามวันกูจะบั่นเกษาเสียบประจาน สุครีบเป็นนา จงพาหลานรีบไปตรวจตรา
สุครีพหนุมานถวายบังคมรามิชาที รีบไปทำตามบัญชาพระจักรี บัดนี้เชิญ
พระเจ้าอยู่หัวของเรานำประเทศชาติให้พ้นภัยตลอดเวลาแม้จะเกิดเรื่องราวอะไรต่างๆพระองค์เป็นแรงบันดาลใจหรือศูนย์รวมใจของประชาชนในการคิด การป้องกันภัยศัตรูทุกด้าน ประชาชนประสบนิกรไทยได้พึ่งบารมีพระองค์ท่าน สู้คุณธรรมนะฝ่ายอาธรรมย่อมแพ้พ่ายไปในที่สุด ครองแผ่นดินโดยธรรม พระองค์นั้นครองแผ่นดินโดยธรรมอย่างแม่นมั่น ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ถึงปัจจุบัน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พระองค์ยึดมั่นคำนั้น โดย จริงใจครับ ประชาชนมีความสุขความเจริญและแรงบันดาลใจ ของทุกคนด้วยพระองค์ท่านท่านเปรียบเหมือนพ่อของแผ่นดินครับ
กษัตริย์ท่านปกครองพวกเราด้วยความรักด้วยทศพิธราชธรรม
ต้องบอกว่าเรามีบุญนะที่เราได้เกิดมาแบบเป็นคนไทยอ่ะ ขนาดดูทรงประชวรอ่ะยังไม่ยังไม่เคยที่จะ ลืมแบบ ทุกสุขประชาชน
ขุดดินลงไปดูรากของตัวเองดีกว่าว่าอะไรที่มันแสดงให้เห็นถึงความเป็นคนไทยเป็นประเทศไทยก่อนที่รากจะเน่าไปหมด ท้ายที่สุดพอเจอวิกฤตการณ์ต่างๆต้นไม้ก็จะล้มลงไป ความเป็นไทยก็จะไม่เหลือ
นอกจากว่าขวานเล่มนี้จะไม่มีแล้วนะแต่ไม่ใช่ว่ายังมีประเทศไทยอยู่แล้วก็สิ่งเหล่านี้จะไม่มีคงคง วิญญาณ บรรพบุรุษ คิดว่าคงไม่ยอมแน่ๆ